กระบวนการยุติธรรมสามานย์ ตำรวจจับลุงเปี๊ยก จัดหลักฐานให้ฆ่าเมีย เตรียมส่งอัยการอ่านนิยายสอบสวนสั่งฟ้องคดี มีแผนประทุษกรรมประกอบเหมือนเป๊ะ ใช้เก้าอี้ตีจนตาย แต่คนร้ายตัวจริงกลับไม่ใช่ ใครจัดฉากให้ลุงเปี๊ยก รับสารภาพข้อหาฆ่าแทนแก๊งลูกตำรวจ พันตำรวจเอกวิรุตม์ ศิริสวัสดิบุตร เลขาธิการสถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม หรือสปยธ.กล่าวว่านับเป็นเรื่องตลกปนเศร้า และน่าตกใจที่กระบวนการยุติธรรมชั้นสอบสวนของไทยได้เปิดโอกาสให้ตำรวจทำกันได้ถึงเพียงนี้ จับคนที่ไม่ได้ทำผิดมารับสารภาพแทนกลุ่มคนร้ายตัวจริง ซ้ำนำไปทำแผนประทุษกรรมประกอบคำรับนั้น ตรงตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ลุงเปี๊ยกรู้ได้อย่างไรว่าคนร้ายฆ่าด้วยวิธีใด ถ้าไม่มีใครชี้แนะกำกับ และกำลังเตรียมเขียนนิยายสอบสวนส่งให้อัยการสั่งฟ้องคดีนี้ ถ้าไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิด ซึ่งนักข่าวหามาเผยแพร่ แทนที่จะเป็นตำรวจ ก็คงไม่มีใครรู้ว่าผู้ต้องหาที่อัยการสั่งฟ้องไป ไม่ใช่คนร้ายผู้กระทำผิด แต่แท้จริงเป็นแก๊งลูกตำรวจ และดีไม่ดีศาลก็อาจพิพากษาลงโทษไปตามคำรับนั้นอีกด้วย ระบบการสอบสวนของไทยที่วิปริต เพราะขาดการตรวจสอบอย่างแท้จริง โดยเฉพาะในชั้นการแจ้งข้อหาเช่นนี้ ถึงเวลาที่รัฐจะต้องปฏิรูปยกเครื่องใหญ่ ให้มีการตรวจสอบควบคุมอย่างเข้มงวด โดยองค์กรภายนอกได้แล้ว พันตำรวจเอกวิรุตม์ ศิริสวัสดิบุตรกล่าว สืบจากข่าวรายงาน